สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ผมก้าวหน้าครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกครับมานั่งอยู่เถียงนาน้อยครับข้างทุ่งนา เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชม บรรยากาศทุ่งนาครับ อืมครับ บรรยากาศทุ่งนา กำลังหว่านข้าวครับข้าวกำลังขึ้นเขียวน้ำ เต็ม ทุ่งนาครับ แล้วก็มีนกหากินหอยกินปลากิน อะไรไปละตอนนี้ก็ มีอยู่ประมาณสองตัวครับ มีอยู่ประมาณสองตัวตัวนั้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนู้นนะครับ ลมเย็นๆนะครับ ภาพ ทุ่งนาข้าวกำลังเริ่มเขียวนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นสวนมะพร้าว สวนมะพร้าว นี่คือกระท่อมที่ กระท่อมข้างนาครับ ที่นั่ง พักครับ บริเวณกระท่อมตรงนี้มันเป็นที่ เริ่มต้นของช่อง Seenothing นะครับ ถึง วันนี้ก็ได้มาถิ่นเก่า เป็นคลิปแรกที่ เปิดคลิปที่นี่ของช่อง Seenothing ก็เลยแวะมา เก็บภาพเก่าๆ แต่ช่วงนั้นรู้สึกว่าข้าวจะจะยาวกว่านี้ ลมเย็นๆครับ